สวัสดีครับ นะเช้าวันที่ห้าพฤศจิกายนสองห้าหกหกนะครับ ขณะนี้เป็นเวลาอยู่เจ็ดนาฬิกาห้านาทีนะครับเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศ นะครับบรรยากาศตอนเช้านะครับตอนนี้เชียงรายหมอกลงแล้วครับ นะฮะให้ทุกท่านได้ชมบรรยากาศ ตอนเช้าๆนะฮะตอนนี้ชัยร่องขุ่น ก็ได้มุ่งหน้าไปที่วัดร่องขุ่นนะครับ เช้าออกไปทำงานแล้ว เจอบรรยากาศดีนะครับมีหมอกนะครับก็ให้ทุกท่านได้ชม นะบรรยากาศตอนเช้านะครับสุดยอดนะครับ นะเชิญนะครับเพื่อนๆทุกท่านทุกคนที่ นะครับ มีโปรแกรมที่จะออก นะพักผ่อนต่างจังหวัดนะครับ จังหวัดเชียงราย ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับบรรยากาศสวยมากเลยนะครับ นะฝากคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไปถึงวัดร่องขุ่นแล้วจะถ่ายให้ท่านได้ชมอีกครั้งนะครับ บ๊ายบายครับ นี่ครับเพื่อนๆมาถึงแล้วครับ นะพี่น้องน้องชาวไทยก็เริ่มทยอยกันเข้ามาแล้วนะครับ นะฮะให้ทุกท่านได้ชมนะครับ นะครับขอบคุณนะครับฝาก กดติดตามเข้าใจเข้าใจกดไลค์กดแชร์นะครับสวัสดีครับ